ไปครับผมเป็นบันไดไม้นะวิ่งไปเก็บครับอันนี้คือมันเล่นง่ายๆแหละทุกคนเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ชี้นะทุกคนถ้าเกิดมันไม่มีนี่คือเดินรอบตรงนี้ทั้งวัน มันอยู่ในเขาวงกตอะทุกคนดีนะที่มันมีรูปอักษรสีดำชี้มันตามมาหรือเปล่าวะนะไม่รู้เหมือนกันเผื่อไอ้รอยยิ้มมันขยับได้ทุกคนถ้ามันพุ่งมานี่คือตายห่าเลยนะ และสำหรับคนดูคนไหนที่สร้าง map Craftland เป็นนะทุกคนนะสามารถติดต่อผมมาได้นะเผื่อผมจะได้เอามาสร้างเล่นด้วยกันนะหมายถึงว่าคนดูเป็นคนสร้างหรือออกแบบบางอย่างแล้วก็ส่งมาให้ผมได้เล่นนะทุกคนไม่ได้สร้างเป็น map นะทุกคนหมายถึงว่าสร้างเป็นของข้างในเช่นโมเดล map เช่นโมเดลผีอะไรประมาณนี้นะทุกคนมาทุกคนนำเอาบันไดมาวางไว้นะโอเคครับแล้วก็ทำการขึ้นไปบนบันไดเลยครับนึกว่าจะมี cutscene อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราต้องกระโดดขึ้นไปกุญแจสีเขียวครับทุกคนทำการเก็บมาเลยนะเรียบร้อยครับผมเก็บบันไดเอ้ยไม่ใช่บันได เก็บกุญแจจะเก็บบันไดมาทำอะไรอันนี้คือเราต้องวิ่งตามสัญลักษณ์ไปเลยใช่ไหมชิวๆอะครับถ้าเกิดมีสัญลักษณ์แบบนี้นะวิ่งตามเส้นทางตามที่มันกำหนดไปเรื่อยทุกคนหลังจากที่ผมได้เดินตามนี่คือมองซ้ายขวานี่คือแบบแมป